ความซื่อสัตย์จริงใจ หาไม่ได้ ในหมู่คนโลก คนบางคน เอาของเล็กน้อยมาให้ เพื่อหวังของที่ใหญ่กว่า คนบางคน อย่าเอาเปรียบคนอื่น จนเคยตัว เพียงเพราะเห็นว่า เขาเป็นคนใจดี บางที ความใจดีของเขา อาจจะกำลังซื้อความจริงใจจากคุณอยู่ก็ได้
1. ขอบคุณเวลาที่ทำให้ฉันได้รู้จักธาตุแท้ของคนรอบข้าง ว่าคนไหนจริงใจว่าคนไหนเสแสร้ง 2. ขอบคุณเวลาที่ทำให้ฉันรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ทรัพย์สินเงินทองลาภยศชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้สุดท้ายคือความว่างเปล่า คุณธรรมและความดีต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต 3. ขอบคุณเวลาทำให้ฉันผ่านห้วงเวลาตั้งแต่เด็กจวบจนปัจจุบัน จากเด็กไร้เดียงสาจนถึงวันที่ต้องอยู่กับความจริง ฉันเห็นน้ำใจคน ฉันผ่านความยินดีโศกเศร้า